พี่น้องงามงามจ้าพี่น้อง ผักขาถือฝนไม่ไหมจ้าวัวรั่วคัก ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์
มีขอลังงอก
สวัสดีจ้าสวนธัญรัตน์และปาริฉัตรเด้อจ้า มื้อนี้เราสิพามาเก็บผักขาเด้อจ้าพี่น้อง ต้องใส่บันไดเด้อจ้า ผักขาปงหลายหลายถือฝน ผักขาอัน ชะอมน้ำหน่อย แมนเบิดจ้าพี่น้องพุ่นน่ะลากซากอยู่
ป้ากูฮักเด้อผลใดที่ได้ลงคลิปคลิปเทียนปังคักดิ
อันนี้คุณแม่ปีนอีกแล้ว
จ้าเก็บผักขาได้จ้าสวนธัญรัตน์
นี่แหละจ้า
แม่น้อมปลูกไว้แต่ว่าสวนธัญรัตน์กับสวนปริษัท ผู้เฮ็ดมันแม่ <laughs> ผู้เฮ็ดมันแม่จ้ะ
แมนยอดเบิดพุ่นน่ะปาด
เสียหญ้าเสียค่าปลูก โอ้ยปงคักมาเด้อมาเอาไปลวกเด้อ หลายคัก ผู้ใดมาหอดสวนให้พี่จ้า
อ่ะคุณ เอายอดมาโชว์เด้อยอดงามอยู่เด้อจ้ายอดกำลังอ่อนพอดีกำลังลวกกินแซ่บๆเอาไปพัดก็ได้จ้าพี่น้อง
ค่อยข่อยหักเด้อ
พัดใส่อันกุ้ง คือจังสตอนี่ล่ะจ้า
พอดีๆพออ่อนๆนี่แหละ เก็บไปลวกไปวัดมืออื่น
พุ่นน่ะซาบลาบอยู่พี่น้อง สี่แถวจ้า อยู่อันใกล้ๆกับสวนมะขามเทศ จ้าพี่น้องผักขาอ่อนๆ ผักขาหรือชะอมนะจ้า
เริ่มปงเที่ยวแรก เที่ยวแรกเริ่มปงแล้วกัน
หน้าฝนก็แห้งสีงามกว่านี้จ้าพี่น้อง หืมเก็บบ่เบิดดอก หลายคัก
บ่หมดแล้วก็ซ้ำเก็บม่อนไปเกี่ยม่อน
เพีย
นี่คือแหนงคือตา ผู้ใดอยากได้พันธุ์ไปปลูกก็มาเอาได้จ้า
อ่าและสร้างมาตรพิจิตรเด้อจ้านี่ชะอมไร่น้ำกับอ่า น้ำหน่อยจ้าสิว่ามีน้ำบ่มีน้ำเลยกับบ่แม่นมันก็มีอยู่จ้าแห่งบ่หลาย เพิ่นเอิ้นชะอมน้ำน้อย เนี่ยจ้ายอดเบิดแม่นเลยจ้า
ถ้าผู้ใดดูแลเป็นกะ ได้ขายอยู่มัดปีได้จ้าชะอม
แต่ว่าของเฮาก็ตามกระเยื่อม
เฮ็ดบ่ไหวคนเดียวจ้า ผักปลอดสารผักวิตามินกินฉุน แต่วิตามินหลาย คือชะอมนี่แหละจ้ะ
งามคัก
ยอดจากเดียวจักหน่อยอยู่ฝนตกเสียเดียว
อืม
ถ้าฝนตกเอ่อแห้งๆมันก็ยอดมกอยู่
แต่ใครก็ไปซื้อเพิ่นอยู่ดอกจ้า
เก็บออกให้มันปงไหม
วิธีเก็บกะจั่งใด
ลิลิเลย
ลิบ่ นี่จ้า
ถ้าเฮาบรีมันจะได้เก็บเท่เดียว
คำว่าลิก็คือนี่จ้านี่ลิ
ลิตาลิแหนงเลยจ้ะ นี่แบบนี้แหละเฮาก็จะจักหน่อยก็ปงขึ้นมาอีก ถ้าเฮาบรีมันจะบ่ปงมันจะปงยาก คือกันกับเก็บผักหวานล่ะ ประเภทผัก ถ้าเฮาจะเก็บดูก็คือ ลีตาแบบนี้จ้ะ ลีแบบนี้ ลีออก เดี๋ยวมันก็ปงขึ้นมาใหม่ งาม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอิหยังปลูกธรรมชาติ ถ้าไปขายผู้อื่นเพิ่นรวยแล้วจ้ะของแม่น้อมนี่บ่ขาย ผู้ใดอยากกะไล่เขามาเก็บเอาอยู่สวนเลยจ้ะบ่มีเวลาเก็บไปขายเลยจ้ะ แค่สองสามชิ้นก็ได้แล้ว กำนึงละบักใหญ่แล้ว
ขายอยู่ตลาดแพงแพงกำละยี่สิบบาท สิบบาทนี่หายากเด้อจ้าชะอมบ่ค่อยมีจ้า
ยอดถูกยอดละบาท ยอดละบาทที่ตลาด
แล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นปลอดสารบ่
นี่ธรรมชาติเลยจ้ะ
แถวเดียวเด้อจ้านี่ท่านได้เก็บแถวสอง แล้วแถวเดียวก็เก็บบ่เบิดอยู่
ไปขายอย่างนี้สิได้เงินหมื่นเลย
เนี่ย
เดี๋ยวนี้รอบนี้ สนใจก็มาโลดสวนธัญรัตน์แม่น้อมสิพามาเก็บ ขันมาสวนสิให้เก็บที่
สวนธัญรัตน์และปริชาติจ้า
ช่วงนี้เปิดเก็บปีจ้าช่วงปงเที่ยวแรก ดีเอาดีเอาปานม่อนละจัน
สี่โมงแลง
มีน้ำดีง่ายนะจ้าว่ามีน้ำเก็บง่ายน้ำหน่อย
อืม
ถ้าพักขานขาพื้นบ้านเฮาพักชะอมพื้นบ้านเฮานี่
หลายแตะบ่ได้แล้วน้ำหลาย
น้ำจะปักมือต้องใส่ถุงมืออย่างหนาเก็บ อันนี้บ่มีถุงมือด้วยจ้ะเก็บแบบธรรมชาติ ขาพิจิตรพันมาจากพิจิตร อ่อนสวยๆจ้ะ ใส่ถุงมา ต้องมีแต่ขอตัว ขอของ บ่มาแค่มือสองมือมือเดียวบ่มา ก็รู้สึกว่ามันงามไม่อยู่ถือคน ต้นไม้ป่า ง่ายเก็บง่ายไม่มีน้ำเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้าพี่น้อง ใครอยากได้ผักขางามๆกะแวะมาสวนเลยจ้าช่วงนี้ให้ฟรี มาเก็บเอาโลด ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และนำในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อ
อ๋อเก็บไปขายนะสิฮะ
พอกันคลิปหน้าคือเก่าละจ้าพี่น้อง
มาหลายแท้ สิบ่ได้กระลังหนึ่งดิ
<laughs> เก็บบ่หวาดบ่ไหว มันถืกฝนจ้าเลยแตกงามเก็บง่ายพร้อมจ้าไร่น้ำน้ำหน่อย บางต้นก็ไร่น้ำจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้าคลิปนี้พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า